สวัสดีค่ะ แม่แม่เพื่อนเพื่อนๆทีมรักคุณหนูเบสคำสิงห์ หลังจากที่เมื่อวานนะคะแอดมินก็ทำคลิปพูดถึงความจิ้นเคมีเคใจระหว่างน้องเบสคำสิงห์กับน้องเพิร์ลนะคะ ที่ทั้งคู่ถ่ายละครด้วยกันนั่นก็คือรักคุณเท่าช้าง แล้ววันเกิดเนี่ยวันเกิดคุณหนูเบสแล้วก็เหมือนจัดงาน fan first meeting นะคะเบสคำสิงห์น้องเพิร์ลแล้วก็หนุ่มๆที่เป็นพระเอกของคุณหนูเบสก็ไปให้กำลังใจแต่ว่า เคมีเคใจของเบสเพิร์ลเนี่ยทำเอาแอดมินก็แอบจิ้นนะคะ จนอยากจะดูละครรักคุณเท่าช้างแล้ว ก็มีช็อต feel ที่เมื่อวานแอดแซวไปนะคะ ที่น้องเบสแซวน้องเพิร์ลนะคะ เรื่องที่ทั้งคู่ร้องเพลงคู่กันเนาะจังหวะตกหลุมรัก <laughs> ทำเอาน้องเพิร์ลเนี่ยไปไม่เป็นเลยนะคะ ทุกคนล่าสุดวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆจากคุณหนูเบสซึ่งแอดเชื่อว่าแฟนคลับ FC ที่รักน้องนี่ก็คือใจฟูแล้วก็ ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะทุกคน ก็คือน้องเบสลง IG Story นะคะ น้องเข้าไปพบผู้ใหญ่ช่องวัน นั่นก็คือเข้าไปพบบอสป้อน แล้วก็พี่นุยนะคะทุกคน แม่นุยเนี่ยก็คือเป็นแม่แม่ของศิลปิน คือ เป็นผู้ดูแลศิลปินช่องวันนะคะ เป็นบอสของช่องวันและส่วนบอสป้อนนะทุกคนละครเรื่องไหน จะเคาะใคร จะจับใครคู่ใคร ผู้จัด เหมือนว่าจะทำละครเรื่องไหน นะ casting อยากจะเป็นคนนั้นคนนี้ บอสปอนก็มีส่วนในการเคาะนะคะว่าคนนั้นก็ต้องคู่คนนี้ คนนี้ก็ต้องคู่คนนั้น เหมือนที่ช่วงที่เบสคำสิงกับตงตงนะคะ ถ่ายละครกู้ภัยหัวใจสู้ด้วยกันแล้วทั้งคู่ก็ เปิดตัวว่าเป็นแฟนกันบอสปอนก็เป็นคนที่ออกมาให้ข่าวนะคะว่า เอาจริงๆแล้วช่องวันเนี่ย จะไม่ให้นักแสดงที่เป็นแฟนกันในชีวิตจริงนะลงละครคู่กันนะคะ ก็เป็นบอสปอนนี่แหละที่ออกมาเบรกบอกว่าเบสคำสิงกับตงตงน่าจะไม่มีละครคู่กันเป็นเรื่องที่สองเพราะว่าตอนนั้นทั้งคู่คบกันนะคะ วันนี้คุณหนูเบสลงรูปนะคะทุกคนใน IG Story นะคะ เข้าไปเจอบอส น้องก็ประมาณว่าแบบวันนี้เจอกัน 3 ชั่วโมงจุกๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็แท็กไปหา คุณป้อนนิพนธ์แล้วก็พี่นุยนะคะทุกคนส่วนแม่นุย แม่ๆของเราศิลปินช่องวันนะคะ ก็รีโพสต์ ลง ในสตอรี่นะคะว่ามาบ่อยๆนะคะ บอกน้องเบสให้มาบ่อยๆ ทุกคนทำไมแอดมินถึงหยิบจับมาพูดทั้งๆที่มันแค่รูปเดียว ทุกคนแอดว่านี่น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆที่ทางผู้ใหญ่ช่องวัน คิดว่าน่าจะเรียกน้องเบสนะคะ เข้าไปพูดคุยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ระหว่างเบสกับตงตงนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวในชีวิตส่วนตัวเนาะแล้วก็อาจจะมีเรื่องงาน แอดว่า ผู้บริหารช่องวันเห็นนะคะว่าเบสคำสิงห์มีศักยภาพ มีแฟนคลับ FC ที่รักน้องและหนึ่งใดคือ ความดีที่น้องสะสมมานี่แหละ คิดว่าทางช่องเห็น น่าจะมีการเรียกกันเข้าไปพูดคุย แล้วก็ถามไถ่ถึงปัญหาของน้องนะคะ และก็ มีความเป็นไปได้ที่คิดว่าช่องวันน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้เบสคำสิงห์นะทุกคน มันมีความเป็นไปได้มาก เพราะน้องเข้าไปคุยตั้ง3 ชั่วโมงอ่ะมันไม่ได้ไปคุยแบบ เรื่องสนุกสนานแน่นอน มันต้องเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เผลอๆทุกคน จบละครรักคุณเท่าช้างนี่เบสคำสิงห์มีความเป็นไปได้นะ ที่จะขยับขึ้นมา เป็นนางเอกละครหลังข่าวของช่องวันอาจจะได้ชิมลางนะคะ แล้วแน่นอนอาจจะมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับYouTube ก็ได้ อาจจะมีแบบไม่รู้นะแอดว่านะคะ คุณป้อนต้องเห็นอะไรในตัวเบสคำสิงห์แน่นอน และอีกหนึ่งก็คือที่แอดมินคิดนะทุกคนอันนี้แอดไม่ใช่ วงในวงอะไรทั้งสิ้นนะ นี่คือวิเคราะห์จากตัวเองเลยที่เป็นแฟนคลับ FC แอดคิดว่า ด้วยปัญหาระหว่างน้องเบสกับตงตงเนี่ย มันยังคลาคาซังอยู่มันยังไม่ได้ออกมาเคลียร์ทางช่องยังไม่ออกมาพูดทางช่องเองก็ให้ตรงๆเก็บตัวเงียบเลยตรงๆนะ ช่วงนี้งานอีเวนต์ก็ กำลังจะมีนะคะกำลังจะมีงานอีเวนต์แต่ว่าตั้งแต่มีข่าวกับเลิกลาไปกับน้องเบสเนี่ยตรงๆ คือเก็บตัวเงียบเลยช่องเก็บเงียบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเฟซ ใน IG ของพี่นุ้ยแล้วก็ใน IG ของพี่เมย์ซึ่งเป็นผู้ดูแลช่องวันเนี่ยก็จะไม่ได้อัพรูปอัพ อะไรเกี่ยวกับตงตงเลย ช่วงนี้รู้สึกว่าจะดันฟิล์มกับแจมมากๆเลย เพราะฉะนั้นแอดว่านะคะการที่ผู้บริหารระดับสูง พบเรียกคุณหนูเบสเข้าไปพบเข้าไปพูดคุยเนี่ยน่าจะหาแนวทางแก้ไขให้กับน้องๆ ไม่ได้ว่าให้น้องๆมาคืนดีกันนะคะแอดไม่ได้วิเคราะห์แบบนี้แต่คิดว่าน่าจะหาทางลงให้กับปัญหาส่วนตัวของทั้งคู่นะคะ เพราะว่า แอดว่ายังไงช่องวันก็ไม่ปล่อยให้ตงตงเนี่ย โดนกระแสดราม่าจนไม่สามารถกลับมาได้ ช่องเขาปั้นมาขนาดนี้นะคะ ช่องเขาปั้นตงตงให้เป็น 5 หนุ่ม Element ให้เป็น 5 หนุ่มสุดที่รักของช่องวันขนาดนี้คงไม่ปล่อยให้ตงตงแบบดับไปกับกระแสเลิกลากับคุณหนุ่มเบสนะคะ คิดว่าทางช่องทางผู้ใหญ่คงจะน่าจะเรียกคุย ประมาณนี้นะ หาทางออกให้ทั้งคู่เพื่อให้ทั้งคู่สามารถ เดินต่อไปได้ move on ทำงานที่ตัวเองรักนะ แต่มั่นใจว่า ผู้ใหญ่จะต้องเห็นศักยภาพน้องเบสแน่ๆ เราอาจจะได้เห็นโปรเจกต์ดีๆ ระหว่างเบสคำสิงห์กับทางช่องวันนะ อันนี้แอดวิเคราะห์นะทุกคนแล้วทุกคนคิดว่ายังไง มาเม้นคุยกันนะคะ